อะไรครับแม่ปูเป้เฌอแตมเป็นโควิดเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้เป็นโควิด
อ้าวแล้ววัดออกซิเจนทำไมอะ
ก็เฌอแตมมาบอกว่าเฌอแตมปวดตัวเมื่อยตัวไปหมดเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นโควิดหรือเปล่า เพราะโควิดมีปวดเมื่อยด้วยนะ เราก็เลยเอาที่วัดออกซิเจนมาวัดก่อน
โอ้ แล้วปกติป่ะครับ
ปกติค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะขอวัดไข้ด้วย ก็ปกตินะ ตัวก็ไม่ร้อน
อ้าวแล้วเฌอแตมเป็นอะไรอะลูก
ฉันปวดตา ปวดขา ปวดคอ ปวดหลัง ปวดแขน ปวดหัวด้วยค่ะ
โหพ่อว่าเพราะนี่เลยเพราะว่าต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นานเรียนออนไลน์วันละหลายชั่วโมงอะเป็นเหมือนพ่อ
อืมใช่แล้วเราไม่ต้องเรียนกันเลยดีกว่าไหมคะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะคะ
มันคือวิธีแก้ปัญหาไม่เชียปวดหัวด้วยไงคะยังไม่รู้ว่าครูเขาพูดอะไรนะคะ
มันไม่ได้จะมาเลิกเรียนเพราะว่าอย่างนี้ไม่ได้
โห
เป็นเด็กขยันมากเลยนะคะตัดสินใจเลิกเรียนอย่างนี้เหรอคะไม่ได้
อืม
ถ้าเกิดอาการของเฌอแตมทั้งหมดนะ เกิดจากการที่นั่งเรียนออนไลน์นานๆทั้งวันนั่งหน้าจอทั้งวันนะแม่แก้ปัญหาให้แล้วค่ะ เพราะว่าแม่ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ให้เฌอแตมเลยค่ะ
ซื้อคอมพิวเตอร์ไปให้ฉัน
ซื้อคอมใหม่เลยเหรอครับแม่ปูเป้
ใช่แล้วไม่ต้องตกใจกันไปค่ะ เพราะว่าแม่เลือกสุดๆแล้วแม่เลือกที่แบบเหมาะกับการเรียนออนไลน์ของเฌอแตมที่สุดนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ มาแล้วค่ะคอมใหม่ของเฌอแตม Lenovo IdeaPad Slim ที ไอ
โอ้โหสวยงามมาก
ใช่ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะ คือเครื่องนี้นะคะ มีฟีเจอร์ที่จะช่วยให้เฌอแตมอะนั่งเรียนออนไลน์ได้โดยที่ไม่เสียสุขภาพนะ คือว่าเหมาะกับการเรียนออนไลน์สุดๆ เครื่องนี้ แล้วราคาไม่แพงคือราคา สองหมื่น ต้นๆเอง นี่นะคะที่เฌอแตมปวดเมื่อยเนื้อตัวเนี่ยนะ เพราะว่านั่งผิดท่าสรีระผิด Lenovo เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Lenovo Aware จะคอยมีข้อความเด้งเตือน ว่านั่งผิดสรีระ นั่งเอียงซ้ายไป เอียงขวาไป นั่งเตี้ยไป นั่งสูงไป หรือว่าใกล้จอไปเลยแบบนี้ จะคอยเตือนตลอด เราให้คะแนนด้วยนะ คือนั่งเสร็จเรียนเสร็จแล้วเรามาเปิดดูเนี่ย ก็มาดูว่าเรานั่งได้กี่คะแนน เต็มในเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกัน ลองดูลองดู Lenovo Aware ขึ้นมาแล้วนี่ คอมมาตั้งอยู่ ห้า นาทีแล้ว เขาจับเวลาตั้งแต่เริ่มเลยเห็นไหม
อืม
ห้านาทีแล้วลองมาดูกันตรงนี้ค่ะ อันนี้คือระยะนะคะ คะแนนระยะห่างระหว่างเรากับหน้าจอนะ เขาก็จะมีบอกนะคะว่าเราเนี่ยควรจะห่างเท่าไหร่ หลังตรงยังไง คอเป็นยังไง ฝั่งนี้เป็นเรื่องระยะห่างกับหน้าจอนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็น posture ก็คือสรีระการนั่งว่าเราต้องนั่งตรงสมดุล นี่นี่ตรงนี้คือแกนกลางใช่ไหมคะ หัวตรง ตัวตรงคอตรงเออ
โห อะไรนะ
เราก็จะนั่งตรงอยู่ที่หน้าจอ เปิดให้เขาให้คะแนนเรานะคะ นี่เขาจะมีข้อความบอกว่ากล้องดูอยู่นะ กล้องจับตาให้คะแนนอยู่นะ นั่งให้ดีๆนะจ๊ะ ทีนี้เฌอแตมก็ต้องนั่งหลังตรง
ถ้ายังทำอย่างเงี้ย
นั่นแหละ อย่างเงี้ยคะแนนเขาก็จะหักคะแนน นั่งหลังตรงไป แม่ทดลองเล่นแล้วแม่ได้ร้อยคะแนนเต็มหมดเลย
จริงอะ
<laughs> คลิกเข้าไปดูตรงนี้สิ นี่นี่ตกขอบจะตามต้องกระทำมาหน่อยฟึบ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  เออเห็นไหม นั่งให้ตรง นี่แหละคือระยะที่ perfect นะคะ คะแนนขึ้นมาแล้วนะคะ นั่งมาเก้านาทีสแตมได้ร้อยคะแนนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทั้งระยะห่างทั้งกับสรีระการนั่งนะคะ เรื่องสมดุลนะ เขาบอกว่าการนั่งของสแตมเนี่ยดีนะทำต่อไป นี่นะคะ ระยะนี้ก็คือระยะที่ perfect นะ นั่งเรียนแบบนี้นะคะสแตมก็จะไม่ปวดเมื่อยตามร่างกาย สรีระก็จะถูกต้องอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราแก้ปัญหาเรื่องปวดเมื่อยเนื้อตัวได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรื่องปวดตา Lenovo เครื่องนี้นะคะ สามารถลดทอนแสงสีฟ้าของหน้าจอได้นะทำให้ช่วยลดอาการปวดเมื่อยของสายตานะคะ ตรงนี้ก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Eye Care นะคะ เราลดแสงสีฟ้าได้ตามที่ต้องการเลย
อันนี้คือมากสุด
อันนี้คือมากสุด อ่ะ เอาเท่าไหร่ที่เฌอแตมรู้สึกว่าสบายตา
ห้าสิบ
ห้าสิบ ก็คือเท่านี้โอเคไหม
ห้าสิบนี่ค่ะ โอเคค่ะ
อ่า จะได้สบายตาขึ้น อย่างนี้เฌอแตมก็จะไม่ปวดตาแล้ว
โอ้ยดีจังเลยค่ะแม่ มาทำให้เฌอแตมหายปวดตัวแล้วก็ปวดตาค่ะ
แล้วเฌอแตมยังมีปัญหาอะไรอีกไหมคะ
คือเวลาที่ครูเรียกเฌอแตมมาค่ะเฌอแตมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าครูไม่ได้ยินเฌอแตมมาค่ะ
เฌอแตมตอบไม่ได้หรือว่าเฌอแตมตอบได้แต่ครูไม่ได้ยิน
เฌอแตมตอบได้แต่ว่าครูไม่ได้ยินค่ะ
ปัญหานี้นะคะ แม่ก็แก้ให้ได้ค่ะ เพราะว่า Lenovo เครื่องนี้มีฟีเจอร์ Noise Cancellation จะมีการตัดเสียงรอบนอกออกหมดเลย คนฟังนะคะจะได้ฟังแต่เสียงที่อยู่ใกล้ไมค์มากที่สุด ทีเนี้ยคุณครูก็จะได้ยินเสียงเฌอแตมชัดแจ๋วเลย ครูต้องได้ยินแน่นอนแล้วครั้งเนี้ย
แต่จริงๆยังพูดเบานะคะครูถึงไม่ได้ยิน
ถึงพูดเบาครูก็ยังได้ยิน เพราะว่าเฌอแตมอยู่ใกล้ไมโครโฟนที่สุดไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ นี่นี่นี่เรามีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่แม่ชอบมาก นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Privacy Shutter ปิดกล้อง เปิดกล้อง ปิดกล้อง นี่ เพราะว่าเวลาแม่เดินมาดูแลเฌอแตมตอนเช้าที่เฌอแตมมาเตรียมนั่งเรียนนะคะ บางวันน่ะแม่ก็เช้ามากยังไม่พร้อมออกสื่อยังอยู่ชุดนอนอยู่เลย แม่ก็ต้องบอกว่าเฌอแตมปิดกล้องเลยแล้วแม่ปิดจึ๊บแม่ก็เดินเข้ามาได้นะคะ
นี่ปิดแล้วแม่ก็บอกอ้าปิดหรือยัง
อ่าปิดหรือยัง
ปิดแล้วค่ะแม่เข้ามาได้คุณแม่มา
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้นะ
แต่โน้ตบุ๊กที่ไหนมันก็มีปิดกล้องไม่ใช่เหรอครับแม่ปูเป้
ใช่เขามีฟังก์ชันปิดกล้อง แต่ว่า Lenovo คิดให้ไงคิดเผื่อให้ เผื่อว่าเราลืมปิด แล้วก็บางทีเดี๋ยวนี้ค่ะ เขามีการแฮกกล้องกันได้ เขาแฮกกล้องได้เราสั่งปิดแล้วแต่เขาแฮกมาเนี่ยเขาก็เปิดกล้องแอบดูเราได้
ไม่รู้ตัว
ใช่อัน
ส่วนนี้
ถ้าปิดหน้าจอกล้องไว้ถึงเขาจะแฮกมาเขาก็ไม่เห็น
ใช่ปิดกันจะจะ
มีอีกเรื่องค่ะแม่พอ วันที่จะมาดูคอมใช่ไหมคะ รู้ไหมคะอะไร
อะไร
พอมาถึงครึ่งวันแล้วค่ะ
ครึ่งวัน
หน้าจอมันก็ร้อนจีเลย เนี่ยค่ะชิตาก็ต้องดูดูดูแล้วมันก็กลัวระเบิดด้วยนะคะ มันจะโป้งออกมาก็ได้นะคะ
ปัญหาเครื่องร้อนใช่ไหมคะ ปัญหานี้นะคะ เครื่องนี้ก็แก้ได้ เพราะเครื่องนี้มีระบบชื่อว่า Q Control ช่วยควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็พัดลมระบายอากาศนะคะ ให้เครื่องทั้งเงียบและก็ทั้งเย็น เล่นได้ไม่กระตุกทั้งวัน มา
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ทำให้ดูสำหรับ Q Control นะคะ เรากดฟังก์ชัน Q ขึ้นมาค่ะ ฟึบ นี่โหมดระบายความร้อนแบบนี้นะคะ เป็นโหมดระบายความร้อนเวลาที่เราใช้เครื่องหนักๆ ใช้โปรแกรมหนักๆ อย่างเช่นเล่นเกมอะไรแบบนี้ ก็เปลี่ยนเป็นโหมดแบบหนักๆเลย
ว้าวว้าวว้าว
อ่า แล้วก็โหมดนี้นะคะจะเป็นโหมดระบายความร้อนแบบเงียบ สำหรับโหมดที่เฌอแตมใช้เรียนเนี่ยใช้เป็นโหมดนี้ค่ะ โหมดนี้ก็คือโหมดปกติหรือโหมดออโต้ นี่ก็จะเงียบไม่มีเสียง
แม่กดอะไรนะคะเมื่อกี้กดอันนี้เหรอ
ระบายความร้อนได้ทั้งวัน ฟังก์ชัน Q ค่ะ เอฟเอ็น
ฟัน
แล้วก็ Q ขึ้นมา เป็นการเปลี่ยนฟังก์ชันนี่แบบโหมดหนัก
อันอื่นไหมเนี่ย
แบบเงียบ แบบออโต้ แม่เซตเป็นออโต้ไว้ให้เฌอแตม
คอมพิวเตอร์เฌอแตมเจ๋งสุดๆไปเลยค่ะแม่
สวยด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วดูนะคะ ขอบหน้าจอนะคะ บางกริบเลย ให้มุมมองที่สมบูรณ์กว่าเมื่อเทียบกับแล็ปท็อปอื่นๆในคลาสเดียวกัน แล้วเครื่องนี้ใช้หน่วยประมวลผล Gen สิบเอ็ด Intel Core ไอ เจ็ด ทำให้เครื่องแรงมากๆ ประมวลผลไว ยิ่งเป็น Gen สิบเอ็ด รุ่นใหม่ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องกระตุกเลย การเชื่อมต่อยังดีมากด้วยเพราะมี Wi-Fi หก ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด แล้วด้วยความที่เป็น Intel สบายใจได้ในความเร็วและแรงมาเต็มอยู่แล้ว
โอ้โห สเปคแรงมากเลยครับแม่ปูเป้
เลิศใช่ไหมล่ะ ยังไม่พอมีอีก เขายังมาพร้อมกับ Windows นะคะ แล้วก็ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า มีมาพร้อมกับเครื่องเลยนะคะ ไม่ต้องไปลงโปรแกรมเอง จะมีโปรแกรมพวก Word Excel PowerPoint มีมาให้เลย ฟรีๆนะคะ เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วย ใช้งานได้ตลอดไปนะคะ แล้วเขาก็มีอัปเดตให้เรื่อยๆด้วย
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือโปรแกรม Excel ค่ะ เดี๋ยวเฌอแตมก็จะใช้ทำงาน ใช้เรียนหนังสือด้วย
มาเฌอแตมเครื่องนี้พ่อขอแล้วพ่อไม่ให้เฌอแตมหรอกแม่ซื้อมาให้เฌอแตมแต่พ่อจะเอา
ไม่ได้ไม่ได้ เครื่องนี้เราซื้อมาให้เฌอแตมนะ มาแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพของเฌอแตมนะคะ แล้วก็เพื่อที่เฌอแตมจะได้นั่งเรียนออนไลน์อย่างมีความสุข นี่เราตั้งแต่ซื้อเครื่องเลยนะคะ เราหายห่วงเรื่องการดูแลรักษาเครื่องเลย เพราะว่าเขามีประกันเครื่องมาให้นะ แบบสองปีเลย เป็นประกันแบบ Premium Care นะคะ เครื่องมีปัญหาอะไรนะ โทรสายตรงหาช่างเทคนิคได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใช่ มีปัญหาปุ๊บโทรได้เลยกลางคืนทำงานอยู่ทำการบ้านอยู่มีปัญหาก็โทรได้เลย ถ้าพ่ออยากได้นะ หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากได้คอมดีๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Lenovo ทั่วประเทศเลย เอาอีกเครื่องมาให้พ่อดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะมาแย่งเครื่องเฌอแตมเนอะ
ใช่ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ